ใครที่ ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน
ถ่ายรูปอยู่ได้เนาะเขายังเลยส่งไล่
ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วครับ
ให้นักข่าวไปจะ แต่ว่าเฮาแต่เฮาเนี่ยจ้านักข่าวนะเขาไปแล้วเขาอยู่ได้ข่าว
ลอง
ส่งภาพลงมามันรู้จักดอก
เจ้าไว้เราใส่สู้เขาตามทุกคนไปฮอดวัดเลย เมื่อกี้นี่นะ
เขาถามว่าไปที่เลิกก็เลยไปวัด
ทุกคนเอามาประกอบโชว์ไปเอ้าเขาตามเข้ามาเฮ้ยสนุก มาพ่อแม่
เขามาหาเจ้า เขามาถามนี่แหละว่าไปวัด
คนจะไลฟ์สด คนจะไลฟ์สด
ครับ
เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ
เจอรองเท้าน้องแล้วค่ะ
ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ขึ้นไปหาครับ
สาธุสาธุเขาเป็นรองเท้า
รองเท้าเป็นรองเท้าของน้องนะครับ รองเท้าเป็นของน้อง ก็คนที่ไปเจอก็คือ
ตากับยาย
ตากับยายครับ ตากับยายสองคนไป เก็บผักหวานนะครับ ไปเก็บผักหวาน เก็บผักหวานเจอแล้วก็เห็นรองเท้านะครับ
มันไหล
3-4 วันมานี่ก็ เราคำหานะครับ ไม่เจอ คือไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรนะครับ วันนี้
ได้ยินเสียงเฮ
ก็ ชาวบ้านนะครับ ก็ได้ยินเสียงเฮแล้วก็รู้สึกดีใจ มีกำลังใจขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นรองเท้าน้องแล้วนะครับ เห็นรองเท้าน้องแล้ว ก็เอาภาพให้ดูนะครับ เอาภาพให้ดูแล้วก็ ยืนยันว่าเป็นของน้องจริง ๆนะครับ แล้วก็มี อยู่บนภูเขานะครับ ตอนนี้ เจออยู่บนภูเขานะครับ เจออยู่บนภูเขา เจอรองเท้านะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นเด็ก ตอนนี้คือเจอรองเท้าอยู่
ยังไม่เห็นรองเท้าตัวจริงแต่เราก็ดีใจ
ครับ ใครที่ ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเจ้าที่ทุกภาคส่วนก็ พยายาม รีบขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนั้นนะครับ เป็นของแม่ อันนี้เป็นแม่ของน้องชมพู่นะครับ แล้วก็ พ่อของน้องชมพู่นะครับ
พ่อแม่ก็ใจชื้นขึ้นมาเลยเนาะ
ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกกำลังใจที่ให้แล้วก็
ถ้าเห็นเวลานี่
ภาวนาช่วยนะครับขอบคุณ
เป็นแค่ 7 วันเนาะ
ก็ได้เฮาก็ได้
ท่านที่โทรเข้ามาให้เบาะแสนะครับ แล้วก็พยายาม
ในอายนี่มีทัน
ครับ อยู่ที่บ้านนี้นะครับ ในเขตนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ ชาวบ้านก็พยายามให้กำลังใจช่วยกันนะครับ ครับ
แล้วคือเขาอีลุยถ้าเราตายแล้วก็คือเขาอีลุย เขาจะได้น้องอยู่
นี่
โน้มน้ำหอมเงินก็เนาะ
มีได้ตังค์อยู่ที่เดิม
จ้าก็
ตอนนี้กำลังใจนะครับ กำลังใจมาเพราะว่า
มีกำลังใจบ้างค่ะ
มีกำลังใจครับ
ลืมเปล่าใช่เลย
อย่างน้อยๆเราก็
ก็น้ำมันน้ำหอมก็
เห็นรองเท้านะครับ3 วันที่ผ่านมานี่ยังไม่รู้ว่า คือ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปตามที่ไหนเพราะว่ามันไม่มีเบาะแสนะครับมันไม่มีเบาะแส
มีแมคโดนัลด์อะไร
อืม
เลือดหวาน อยู่แมคโดนัลด์
คนไทยเนาะ
เราเจอข่าวนะครับได้รับข่าวมาก็คือ
แม่นเนี่ยก็
มี สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ได้ติดต่อมาเป็นบอก
ว่าพบรองเท้าเด็ก
ติดต่อมาหาพ่อเติ้ลเนาะ พ่อเติ้ลที่ไปเก็บพ่อเติ้ลอยู่บ้านนี้นะครับ
บ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันครับพ่อเติ้ลอยู่บ้านนึงก็
บ้านบึงสา
พ่อต้นอยู่บ้านบึงสานะครับก็โทรมาแล้วก็ รีบมาแจ้งเบาะแสจากนั้นก็พา ตากับยายนะครับ อายุประมาณ30 40เนี่ยประมาณ40
ห้า
ฮะ
50
ประมาณ50
50ขึ้น
ประมาณ50นะครับก็ พามาดูรองเท้าว่าตรงกันไหมนะครับว่าตรงกันไหม
ให้ดูรูปรองเท้าค่ะ
ให้ดูรูปรองเท้าว่าตรงกันไหมนะครับ
แต่ว่ารองเท้าตากับยายไม่ได้เอาลงมาด้วยไม่ได้มาจากเขา
ปรากฏว่า รองเท้าที่แม่ได้ถ่ายไว้ในโทรศัพท์กับรองเท้าที่ คนที่ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ แล้วก็จะ มีขวดน้ำ มี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับนักหักกิ่งไม้เล่นทีนี้
คาดว่า
รองเท้าที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่ สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมีพฤติกรรมก็คือถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับเป็นคู่อยู่ตลอดไม่ติดรองเท้านะครับ
มันฉีกออก
มันชิดเนาะสิคือมันมีทอดปิดชูมันปิดเนาะปิดเนาะเลย
ตอนนี้พ่อแม่ครับพ่อแม่ก็ เริ่มยิ้มได้เริ่มมีกำลังใจครับ
ความหวังค่ะ
เริ่มมีความหวังเนาะเพราะว่า3 วันที่ผ่านมาเราไม่มีความหวังเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ ก็พึ่งแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ หลายๆคนช่วยกันนะครับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเป็นพ่อของ
เป็นตา
เป็นตานะครับเป็นตา นะครับ ตากับยาย
คนทั้งหมู่บ้านดีใจมากค่ะ
นี่ก็เป็นสาว ครับ
ดีใจคืออันแม่ค่ะแม่ซี่พาไปหมู่บ้านนี่ละ
ครับ คือวันนี้เรามีเบาะแสนะครับเรามีรองเท้า ก็ อย่างน้อยๆนะครับเราอย่างน้อยเราเดินขึ้นไปก็มีจุดหมายว่าจะไปเจอแน่นอนนะครับเจอรองเท้าเจออะไรก็ได้ตามถูกแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่เขา นำสุนัขขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะครับ
เอ็กเนี่ย
ณตอนนี้ก็คือ อย่างน้อยๆก็มีทิศทางที่เดินไปหาน้องก็ว่าอยู่ภูเขาลูกไหนนะครับ ก็จะตามเบาะแสได้ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับด้านสื่อทีวีขอบคุณ
ไม่ได้ดูกันมา
ช่องทีวีที่ออกข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆช่องนะครับ ก็จะมีหลายๆช่องที่มาทำข่าวนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะจ้าจ้า
นี่คุณพ่อครับ
ค่ะคุณผู้ค่ะมันเราเว้าแจ้งให้ฟังเพราะว่าเห็นรองเท้าน้องค่ะเจ้าหน้าที่กำลังขึ้นภูไปเดี๋ยวนี้
<laughs> คุณพ่อหา ไม่ได้รับได้นอนครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่งออกไปประมาณ15 นาทีนี่ค่ะ เพราะว่ามีตากับยายไปหาผักหวานแล้วเห็นรองเท้าเด็กอยู่บนเขา แม่มั่นใจว่าน่าจะเป็นรองเท้าน้อง เพราะว่าไม่มีเด็กคนไหนขึ้นไปบนเขาหรอก
เอาไฟ รอดไฟอยู่สิเลยไฟตั้งนะ
แม่อุ่นใจไว้
ก็พาเฮามาแตะเฮิน
ตากับยายนี่นะตากับยายนะเป็นคนบ้านสาเต้างอย
อยู่ใน ห้อง
ครับคนที่เข้ามาทีหลังนะครับเดี๋ยวผมอธิบายแล้วก็
รูปรองเท้าลงให้ยาย
เล่าให้ฟังนะครับตอนนี้ก็คือเจอรองเท้าน้องแล้วนะครับ
ที่แรก จำไม่ได้ก็ดอก
รองเท้าน้องอยู่บนภูเขานะครับอยู่บนภูเขา
ยายมาเบิ่งดู ยายมาเบิ่งแล้วแม่นยายว่า
ครับ เจอรองเท้า
ยายว่า
เจอขวดน้ำนะครับ เจอรองเท้าเจอขวดน้ำ
กระลุ้นอยู่เพราะว่า
นะครับ ตอนนี้คาดว่า
ที่สุดตั้งแต่4-5 มื้อที่ผ่านมาไม่ได้ความหวัง
นะครับคาดว่า
มีแต่ความหวัง
จุดที่
เป็นก้อนหิน
น้
ห้อยเด็ดยา
องอยู่แล้วก็บนภูเขาก็
เล็กน้อย
อยู่ลูกบน หลักไอ้เนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือมันจะมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ
อยู่ที่
ก็จะเดินทางไปประมาณน่าจะ
เอามาตั้ง
ประมาณ 3-5 กิโลนะครับ
ตั้งเลย
จะถึงจุดนะครับ
ยุ่งโคก ยุ่งไปแล้วอ่ะ
แต่ว่า
7 มีนา 60
จักว่าไว้ที่เลย
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีกำลังใจนะครับ
หลงอยู่บนลูกไว้ขามันน่ะ
ไม่ลงก็ตั้งบ้างเจ้าหนังก็ได้